ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ 31 เดือนมีนาคม 2564 ครับ ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชก ของช่อง True for You นะครับหรือว่า True 24 ซึ่งจะทำการชกกันในวันที่ 2 เดือน เมษายน 2564 ให้กับทุกท่าน <coughs> ได้รับข้อมูลได้รับฟังข้อมูลมวยก่อนชกกันนะครับนะก็ผมภาคมวย 7 ช่องต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ภาคช่อง True 24 นี้ด้วยนะครับก็เลยต้องทำข้อมูลโดยละเอียดนะครับเพื่อที่จะให้กับสมาชิกของผม นำไปต่อสู้นะครับนะแล้วก็เป็นข้อมูลสำหรับผมในการภาคมวยเพราะว่าผมเวลาภาคมวยนี่จะต้องมีข้อมูลมวยโดยละเอียดให้กับสมาชิกนะครับนะ <coughs> ถ้าเกิดว่าไม่มีข้อมูลโดยละเอียดก็จะไม่สามารถพากมวยได้นะครับไม่สามารถที่จะ ชี้ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น บนเวทีในอนาคตได้อย่างแม่นยำนะครับนะเพราะว่าของผมนี่ส่วนมากก็รูปเกมการชกของนักมวยทั้งคู่นี่ก็จะเป็นไปตามที่ผม ได้วิเคราะห์ไว้นะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหน้าตู้นะครับนะเวลาเข้าตู้แล้วยังไม่มีตัวช่วยนะครับนะก็อย่าลืมนะครับนะมวยหูก็เดือนละ 1,000 บาทแล้วก็ลายเสียงก็เดือนละ400 บาทนะครับการันตีว่า เป็นสมาชิกผมเมื่อไหร่นี่จะเชียร์มวยหน้าตู้นี่เสียยากขึ้นทันทีนะครับนะ หลายๆท่านนี่ก็คิดอยู่ตลอดว่าทำไมจะต้องไปเสียค่าหูค่า ลายเสียงนะครับนะใช้สายตาดูก็ได้นะครับแล้วก็ ยังไงก็ ลองเปลี่ยนนะครับนะลองเปลี่ยนแนวความคิดแล้วก็ลองเปิดใจดูว่าถ้าฟังผมอยู่การลุ้นเชียร์มวยหน้าตู้นี่ก็น่าจะสะดวกมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ท่านก็ อาจจะต่อสู้ไปมองด้วยสายตาไปแต่ว่า อาจจะเสียสะสมนะ ที่ผมได้ฟังมาที่มาเป็นสมาชิกผมแล้วเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ก็เสียสะสมไป อาทิตย์ละ 1,000 2,000 แต่ว่าเดือนนึงก็เยอะเหมือนกันนะ 1,000 2,000 เดือนนึงก็อาจจะเกือบหมื่นแต่พอมาเป็นสมาชิกผมได้เดือนนี้มีรายได้ครับจากที่เคยเสียเดือนละ 7,000 8,000 เดือนละหมื่นลุ่มๆดอนๆตอนนี้ก็มีรายได้กลับ นะเป็นหลักหมื่นต่อเดือนนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องบอกว่า เป็นสมาชิกผมนี่ไม่เสียเปรียบใครในตู้แน่นอนนะครับนะเผลอๆนี่อาจจะมีข้อมูลมวยที่ดีกว่านะครับนะทุกคนนี่ใส่หูฟัง อยู่หน้าตู้นะครับแต่ว่าผมการันตีได้ว่าข้อมูลมวย ที่สมาชิกผมฟังอยู่นั้น ไม่เป็นรองใครในตู้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าผมนี่เป็น การันตีครับนะการันตีว่าชี้ตัวเล่นก่อนชกทุกคู่แล้วก็รู้ส่งนักมวยทุกคนภาคมวยด้วยสมองนะครับนะสมาชิกนี่เสียยากนะครับตามสโลแกนนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับนะของช่องทรู24ประจำวันที่2เดือนเมษายน 2564 นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเพชรชาติชายไฟเตอร์มวยไทยพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินธนูทองช่างนุ่นศรีสะเกษมวยคู่นี้ชกกันที่พิกัด 116 ปอนด์ สำหรับทางด้านของเพชรชาติชายก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวทรงมวยก็ประเภทฝีมือบู๊วุ่นเข่าในครับลุกรับได้เก็บกันอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในอาวุธมวยไทยนี่จะหลากหลายมากมายกว่ากัน แต่ว่าชกวงนอกจะเก่งกว่าวงในนะครับนะโดยสรุปภาพรวมนะครับอาวุธมวยหลักๆนี่ก็แข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ถือว่าออกได้ดีเลยหมัดต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายนะครับนะออกหมัดเป็นชุดๆนะ เวลาที่คู่ต่อสู้เพลี่ยงพล้ำนี่ลุยนะครับนะลุยใส่เป็นชุดๆเลยแล้วก็ต้นนี่จะขยันออกอาวุธเลยนะเป็นมวยที่เร่งออกอาวุธตั้งแต่ต้นเกมหมัดศอกนี่จะออกอันตรายตลอดเวลาแล้วก็ถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่จะออกอาวุธว่องไวเหลี่ยมเหลี่ยมนอกนี่ก็ดูว่าจะดูดีกว่าทางด้านของชกเล็กน้อยด้วยนะครับเดินมวยก็ดุดันขยันอาวุธไม่มีอาวุธนำนะเวลาเดินมวยก็ไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของคู่ชกก่อนถึงตัวประกบในก็กดแขนและแขนแต่งตัวช้านะครับนะวงในนี่จะไม่เก่งนะครับนะจะเก่งวงนอกวงในนี่ดูว่าแต่งตัวช้ามีทั้งขึ้นคอมีทั้งลงเอวตามจังหวะมวยนะครับนะแต่ว่ายังมีลูกขวางหน้าดันแทงบ้างนะครับนะก็ถือว่าทำได้ดีนะตีเข่าในก็ถือว่าพอใช้ได้ยังไม่เก่งแต่ว่ามีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายเนี่ยไปติดตัวครับสมองมวยดีหัวจิตหัวใจนี่ก็ถือว่า 100% นะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินธนูทองช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับก็เป็นมวยขวารูปร่างสูงยาวใกล้เคียงกันนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่อง ลูกรับได้เก็บกันอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในเช่นกันนะแข้งขวาแม่นซ้ายหน้านี่ถือออกได้ดีเลยหมัดศอกก็ถือว่าออกพอใช้ได้ครับนะเรื่องหมัดเรื่องศอกนี่จะเป็นรองทางด้านของคู่ชกนะครับนะแล้วก็มีลูกถีบนะครับลูกถีบก็ถือว่าถีบได้ดีครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมตัวนอกในก็ดูว่าจะใกล้เคียงกันประกบในกดแขนและแขนแต่งตัวเด้งสู้เข่าในก็ถือทำได้ดีล็อกคอตีเหนียวขวางหน้ายัดไส้เดินแทงก็ถือว่าทำได้ดีครับมีเหลี่ยมหักล้มเตะทิ้งก็ถือว่าพอใช้ได้มีเข่าโยนนะเป็นมวยที่เดินเข้าไปแล้วก็โยนเข่าเข้าไปนี่ก็ถือว่าทำได้เก่งเช่นกันแต่ว่าโดนหมัดโดนศอกนี่จะออกการวูบวาบเปรรวนตลอดนะเพราะว่าเป็นมวยที่ป้องกันหมัดศอกไม่เป็นนะครับไม่เก่งเลยในเรื่องของหมัดเรื่องศอกการป้องกันตัวก็ดูว่าหัวจิตหัวใจใน 100% นะครับนะแต่ว่านานๆถึงจะได้ชกสักทีนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรชาติชายนี่ก็ชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณ15ครั้งชนะ น็อกคู่ชกนี่3ครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่2แล้วก็ยกที่3เคยแพ้น็อก1ครั้งในยกที่4นะแล้วก็เพิ่งจะชกไปนะครับเมื่อวันที่5มีนาที่ผ่านมานะครับนะเมื่อวันที่5เดือนนี้แหละครับ ส่วนข้อมูลทางด้านของธนูทองนี่ก็เคยชกเวทีเมืองกรุงก็ประมาณสัก5ครั้งนะครับก็ชนะรวดไม่เคยแพ้น็อกใครแล้วก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครนะครับ <coughs> มวยคู่นี้ก็ มวยคู่นี้ก็ มวยขึ้นเวทีนะครับนะผมพยายามที่จะบอกแนวทางการเชียร์การลุ้นนะครับเผื่อสมาชิกเผื่อท่านใดนะไม่ได้เป็นสมาชิกผมแต่ว่านำข้อมูลมวยของผมนี่ไปลุ้นไปเชียร์นี่ก็ให้เข้าไปที่ทางด้านของเพชรชาติชายไฟเตอร์มวยไทยได้ทันทีนะครับ เพราะว่าเป็นมวยหมัดนะขึ้นไปนี่ก็คงต่อยหมัดฟันศอกตะดุดแล้วก็เป็นมวยที่ขยันตั้งแต่ต้นเกมนะครับนะขยันตั้งแต่ต้นเร่งออกอาวุธตั้งแต่ต้นเกมไม่ได้เข้าออกน้ำก่อนนะถ้า เผลอๆนี่อาจจะมีราคา4-5-1ก่อนให้ออกตัวนะครับแล้วก็เราก็ออกตัวกินสองข้างสบายๆครับไม่ต้องทำอะไรมากครับนะมวยคู่นี้นี่ก็ให้เล่นไวนะครับเพราะว่าผมภาคมวยนี่จะมีการวางแผนให้ทุกครั้งครับนะทุกคู่เลยว่าจะให้เล่นไวเล่นช้าคู่นี้ขึ้นไปใส่ไปเลยครับเพชรชาติชายไฟเตอร์มวยไทยเป็นราคา4-5-1ก็ออกตัวกินสองข้างสบายๆแล้วก็ยังชี้ว่าทางด้านของเพชรชาติชายไฟเตอร์มวยไทยจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆด้วยนะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงปรเมศ ส.จิตพัฒนาพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเชอรี่เกียรตินัดดีเมื่อคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัด118 ปอนด์นะครับสำหรับทางด้านของปรเมศก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่จะสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องครับนะ ฝีมือครบเครื่องตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้นี่ก็ถือว่าทำได้ดีครับนะแข้งซ้ายนี่ถือว่าแม่นยำนะแข้งขวาหน้าก็ถือว่าออกได้ดีหมัดต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายใช้ได้นะครับนะถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยจังหวะนอกนี่จะออกอาวุธว่องไวเหลี่ยมตัวนะครับนะเหลี่ยมตัววงนอกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับนะเป็นมวยที่มีเหลี่ยมใช้ได้นะครับนะเดินมวยนี่ก็มีอาวุธนำนะครับเตะต่อยนำปล้ำรัดมัดตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวไวเด้งสู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งขึ้นคอมีทั้งลงเอวตามจังหวะมวยนะเพราะว่าเป็นมวยที่เก่งวงนอกครับชกวงนอกเก่งกว่าวงในวงในนี่ก็ดูว่าจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับบางครั้งบางคราวนี่ดูว่าการขึ้นคอคู่ชกนี่จะเป็นรองขึ้นคอคู่ชกช้าแต่ว่าตีเข่าในนี่ก็พอตีได้นะครับแต่ว่าตีได้แค่ทีสองทีก็จะรอให้ตัวบนจับแยกเพราะว่าไม่ค่อยถนัดในเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านของประเมศเป็นมวยที่ชกวงนอกเหลี่ยมเชิงนะครับฝีมือมวยวงนอกนี่ดีกว่า วงในนี่ก็ดูว่าพอพื้นๆนะครับนะแต่ว่ามีหมัดมีศอกนี่จะออกสวนสู้อันตราย ในระยะปฏิตัวนะครับนั่นก็คือเวลาประกบในนี่จะคอยสวนหมัดสวนศอกอยู่ตลอดเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้สวนมามั่งนี่ก็มีอาการวูบวาบเรรวนเช่นกันนะเพราะว่าดูว่า ในเรื่องของความแข็งแกร่งแข็งแรงของร่างกายในทางด้านของปรเมศนี่ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับนะกระดูกมวยเบอร์มวยนี่ก็ถือว่ายังไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าหัวจิตหัวใจนี่ถือว่า 100% นะหัวจิตหัวใจ 100% แล้วก็ปลายๆนี่ก็มั่นคงอาจจะอ่อนแอนวูบวาบเรรวนหน่อยแต่ว่าสุดท้ายก็ยืนระยะครบยกตลอดนะครับสำหรับทางด้านของ ปรเมศนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเชอรี่เกียรตินดีนี่ก็เป็นมวยขวารูปร่างนี่จะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ใกล้เคียงกันนะครับนะทรงมวยฝีมือบูบุญเข่าในรุกรับได้เก็บการวุฒิของคู่ชกนี่ถือว่าพอใช้ได้ยังไม่เก่งนะครับนะแข้งขวานี่ก็ถือว่าแม่นครับซ้ายหน้านี่ก็ถือว่าออกได้ดีหมัดต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายใช้ได้นะถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่จะออกอาวุธช้ากว่านะครับนะก็คือเป็นมวยประเภทยึกยึกยักยักนะคิดช้าทำช้านะครับนะประเภท โยกนะโยกอย่างเดียวแต่อาวุธไม่ออกนะจะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับทางด้านทรงมวยของเชอรี่นะโยกเข้าไปโยกเข้าไปแต่อาวุธนี่ไม่ออกสักทีนะคนที่เชียร์คนที่ลุ้นอยู่นะกองใช้เชียร์นี่ก็ลุ้นแล้วลุ้นอีกนะเมื่อไรจะออกเมื่อไรจะออกอะไรประมาณนี้นะครับนะแต่ว่าโยกเก่งนะเป็นมวยที่โยกยึกยักยึกยักแต่ไม่ยอมออกอาวุธนะครับ ก็ดูว่าลักษณะการออกอาวุธของทางด้านเชอรี่นี่จะไม่ค่อยชัดเจนนะลูกชัดเจนนี่ยังไม่มีครับนะเดินมวยก็มีอาวุธนำครับแต่ต่อนำปล้ำรัดมัดตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวช้ากว่าอีกนะครับนะ วงในก็ไม่เก่งกันเท่าไหร่คู่นี้ทั้งคู่ก็เป็นมวยวงนอกกันนะครับประกอบในนี่ตีเข่านี่ก็ดูว่าไม่เจ็บอะนะตีเข่าไม่เจ็บเพราะว่าทุกอย่างมันไม่ชัดเจนอะสำหรับทางด้านของเชอรี่นะครับนะเนื่องจากว่าติดติดขัดขัดยึกยึกยักยักไปหมดนะครับคือการตัดสินใจนี่ยังไม่แน่นอน 100% นะครับนะก็ดูว่าจะชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับประเภทคิดช้าทำช้านะครับนะแล้วก็ เป็นมวยที่บังอาวุธซ้ายไม่เป็นนะ คู่ชกออกอาวุธซ้ายมานี่รับอย่างเดียวเลยแล้วก็รับและไม่โต้ด้วยนะครับสำหรับทางด้านของเชอรี่นะครับเพราะว่าคิดไม่ทันนะครับนะก็ดูว่าสมองมวยนี่จะช้ากว่านะแต่ว่าหัวจิตหัวใจนี่ก็ถือว่า 100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของปรเมศนี่ก็ ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว10 ครั้งเคยแพ้น็อกเวทีเมืองกรุง1ครั้งแล้วก็เคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงใน2ครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่3ทั้ง2ครั้งก็ดูว่าเป็นมวยที่เก่งในยกที่3นะครับสำหรับทางด้านของปรเมศนะครับ ส่วนทางด้านของเชอรี่นี่ชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณ5ครั้งนะครับไม่เคยแพ้น็อกใครแล้วก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครด้วยนะครับนะมวยคู่นี้ก็ไม่ต้องคิดมากครับนะไม่ต้องคิดมากมวยขึ้นเวที ยัง ไหว้ครูกันอยู่ก็ใส่ไปเลยครับนะ เป็นสมาชิกมวยหูปีมวยไทยหรือว่าเข้ามาฟังผมวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกนี่ให้เล่นไวครับคู่นี้นี่เล่นไวเล่นก่อนใครในตู้นะครับนะจะคือสมาชิกผมนี่เวลาเข้าตู้นี่จะต้องเป็นผู้นำของตู้นะครับในการที่จะร้องเล่นนะครับนะไม่ใช่ว่าไปรอยก2ยก3แล้วยังไม่ได้เล่นเลยนะครับนะของผมนี่ขึ้นไปก็ใส่เลยครับนะเล่นไปเลยเพราะว่าเข้าก่อนได้เปรียบนะครับเข้าก่อนออกตัวได้ก่อนนะครับพอ หูอื่นสั่งให้เล่นปลายยก3หรือว่ายก3สั่งให้เล่น ราคามันจะวิ่งทันทีนะครับนะแล้วเราก็อาศัยช่วงนี้แหละในการที่จะออกตัวนะครับนะ หูอื่นนี่ยก3เพิ่งสั่งให้เล่นแต่ว่าหูผมนี่ พอหูอื่นสั่งให้เล่นหูผมนี่มีหน้าที่ออกตัวอย่างเดียวนะครับนี่คือข้อได้เปรียบในการที่วิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกให้กับสมาชิกแล้วก็มีการวางแผนนะครับนะสมิกผมก็เลยจะได้เปรียบในเรื่องของราคาถ้าเกิดว่า ไปเล่นในช่วงไปลุ้นไปเล่นในช่วงที่ มวยเริ่มเห็นตัวชนะราคา 3 1 4 1 5 1 ทุกคนในตู้ก็ดูทีวีเครื่องเดียวกัน ทุกคนฟังหูเหมือนกันหมดนะครับนะเพราะราคานี้จะต้องไปไล่กันนะครับนะหูภาค 3 อาจจะต้องไปไล่ 5 นะครับนะเพราะว่าทุกคนรู้กันหมดนะรู้ราคารู้สถานการณ์หมดแล้วนะครับนะแต่ถ้ามวยยังไม่ชกนี่รองเล่นนี่ก็ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับนะสุดยอดของเซียนแล้วนะครับนะแล้วก็มีมวยหูน้อยมากครับที่สามารถสั่งให้เล่นก่อน มวยที่จะชกนะครับนะมีน้อยนะครับที่ตัวเล่นก่อนชกเหมือนผมทุกคู่นี่ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่นะครับนะทุกคู่นี่ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่ส่วนมากก็รอก่อนรอก่อนรอผมก่อนดูก่อนดูสถานการณ์ก่อนเพราะว่าไม่ได้วิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกมาทุกคู่นะครับของผมนี่วางแผนให้ทุกคู่นะครับนะคู่ปรเมศคู่2คู่นี้ขึ้นไปใส่ไปเลยครับปรเมศนะซอจิตพัฒนาเพราะว่าเป็นมวยหมัดนะขึ้นไปในเตะซ้ายต่อยซ้ายเดินลุยเข้าไปมีราคา4-5-1ก็ออกตัวซื้อขายบางทุนกินสองข้างสบายสบายมวยมีแค่นี้ครับยิ่งลุ้นเชียร์อยู่ในกลุ่มพักยกนี่ผมนี่ อาจจะให้ออกตัวให้ได้ภายใน3ยกนะ3ยกต้องออกตัวได้นะครับ ถ้าเกิดว่าออกไม่ได้ก็ขายทิ้งไปนะยังมีคู่มาอีก เพราะว่าทุกวันนี้มวยเนี่ยมันมีเยอะนะมีเยอะ จนพูดง่ายๆเลยมันลุ้นกันไม่ไหวอ่ะนะบางครั้งบางคราวเลยลุ้นก็หลับกันไปผมเองก็หลับเหมือนกันนะดูมวยไปก็หลับไปเพราะมวยมันเยอะครับนะเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ขึ้นไปก็ใส่ไปครับนะปรเมศส.จิตพัฒนาเป็นราคาเสียหนึ่งก็ออกตัวซื้อขายบางทุนเพราะว่าเป็นมวยใหม่ๆทั้งคู่นะเป็นมวยใหม่ๆทั้งคู่แล้วก็การออกอาวุธนี่ยึกยักยึกยักเพียงแต่ว่าทางด้านฝ่ายเชอรี่นี่จะคิดช้าทำช้าก็ดูว่ายังไงถ้าชนะได้เชอรี่ชนะได้ก็ต้องรอปลายๆให้ทางด้านของปรเมศหมดแรงนะครับนะ ชี้ตัวเล่นก่อนชกก็ยังชอบไปที่ทางด้านของปรเมศส.จิตพัฒนานะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงชนะเลิศมีนาโยธินพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินพีรพัฒน์ มวยเด็ด789นะครับหน่วยที่นี้ก็ชกกันที่พิกัด116ปอนด์เป็นของทางด้านพีรพัฒน์แล้วก็115ปอนด์เป็นของทางด้านชนะเลิศนะครับสำหรับทางด้านของชนะเลิศก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับนะเป็นมวยเก่าเก๋าเกมชกมวยมานานผ่านมวยดีๆมาเยอะนะครับลุกรับได้เก็บการวุฒิของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีครับแข้งขวาแม่นซ้ายหน้านี่จัดจ้านหมัดตอนแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่ จะออกวุธว่องไวเหลี่ยมตัวทั้งนอกทั้งในก็ดูว่าจะดีกว่าทางด้านของคู่ชกเล็กน้อยนะครับเดินมวยดุดันขยันออกอาวุธแต่ว่าไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของคู่ชกก่อนถึงตัวประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวไปเด้งสู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีล็อกคอตีเหนียวขวาหน้ายัดไส้ดันแทงแรงลึกครับหมุนบิดกระชากลากตีนี่ถือว่าทำได้ดีชกวงใน ดีกว่าวงนอกนะครับนะโดยรวมนะครับภาพ ทรงมวยโดยรวมแล้วก็มีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายในระยะปฏิตัวก็สมองมวยดีหัวจิตหัวใจนี่จะ 100% นะ กระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยนี่ก็ถือว่าดีกว่าพอสมควรนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินพีรพัฒน์มวยเด็ด789ได้เปรียบน้ำหนัก1ปอนด์นะครับก็เป็นมวยขวารูปร่างที่จะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ประเภทฝีมือเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกก็ถือว่าทำได้ดีนะแข้งขวาแม่นซ้ายหน้านี่ก็ถือว่า แม่นยำหนักแรงเช่นกันนะ หมัดศอกก็ดูว่าจะออกแม่นแล้วก็อันตรายด้วยครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกจากอาวุธว่องไวเหลี่ยมตัวนอกในก็ดูว่าจะไปรองทางด้านของคู่ชกเล็กน้อยเดินมวยดุดันขยันอาวุธไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของคู่ชกก่อนถึงตัวประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวไปเด้งสู้เขาในก็ถือว่าทำได้ดีครับนะแล้วก็ล็อกคอตีนี่เหนียวมากนะครับนะเป็นมวยที่กดคอล็อกคอคู่ชกนี่เก่งคู่ชกนี่ถ้าขึ้นคอได้นี่คู่ชกนี่จะลำบากเลยแก้ไขยากครับกดคอคู่ชกนี่คอหายได้ตลอดแต่ว่าไม่ใช่กดคอทางด้านของชนะเลิศมีอยู่ทินได้ง่ายๆแน่นอนนะครับนะก็ ลูกขวางหน้านี่ผมดูว่ายังเป็นรองนะลูกขวางหน้านี่ยังเป็นรองทางด้านของชนะเลิศอยู่ เหลี่ยมในนะเหลี่ยมในก็มีกระตุกเหลี่ยมนะกระตุกเหลี่ยมกระตุกลงมาแทงอะไรนี่ก็ถือว่าทำได้ดีครับนะมีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายเนี่ยเป็นตัวครับสมองมวยดีหัวจิตหัวใจปลายมั่นคงนะ หัวจิตหัวใจในเต็มร้อยครับกระดูกมวยการผ่านมวยนี่เป็นรองนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านชนะเลิศมีนาโยธินนี่ก็ชกไปที่เมืองกรุงมาแล้ว40กว่าครั้งนะครับนะก็ระดับเป็นแชมป์ราชดำเนินมาแล้วนะครับชนะน็อกในเวทีเมืองกรุงก็6ครั้ง เป็นการชนะน็อกในยกที่3มากที่สุดนะครับนะก็ คือชนะ6ครั้งในชนะน็อกยกที่3นี่5ครั้งเลยเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้นี่ ชนะเลิศในยกที่3นี่ผมเชื่อว่าในยกที่3ของชนะเลิศนี่ราคานี่ออกนำก่อนแน่นอนนะครับเพราะเป็นมวยที่เก่งตั้งแต่ยกที่3นะครับแล้วก็เป็นมวยที่เคยชนะน็อกทางด้านของแพรวพราวมาแล้วนะครับนะทางด้านของแพรวพราวมาแล้วแล้วก็ที่สำคัญก็คือยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงด้วยนะครับ แต่ว่าชกครั้งล่าสุดก็ตั้งแต่ เดือนพฤศจิกา63นะครับนะหลังโควิดมาในรอบนี้ก็ยังไม่ได้ชกนะ ส่วนทางด้านของพีรพัฒน์นี่ชกไปที่เมืองกรุงมันก็ประมาณเกือบ30 ครั้งชนะน็อกคู่ชกนี่ก็3ครั้งนะ ชนะคู่ชกใน3ครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่5 2ครั้งเลยครับแล้วก็เคยแพ้น็อก1ครั้งนะชกล่าสุดก็เมื่อวันที่4ที่ผ่านมานะครับ4มีนาที่ผ่านมานะครับมวยคู่นี้ก็ไม่ต้องคิดมากอีกครับนะมวยขึ้นเวทีก็ชี้ร้องเล่นไปเลยครับนาทีชนะเลิศมีนาโยธินนะครับเพราะว่าดูว่าจะออกนำก่อนนะกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวย ก็ดูว่าหัวจิตหัวใจไม่เคยแพ้น็อกใครเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะโดนน็อกยก1 2 3นี่ดูว่าเป็นไปได้ยากนะครับมวยไม่เคยแพ้น็อกใครก็ดูว่าจะได้เปรียบนะครับนะมวยไม่เคยแพ้น็อกอย่างเมื่อคืนนี่ผมให้สมาชิกในกลุ่มในรองทางด้านของดาบดำไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงครับก็รองไปรองไปนะเพราะว่าดาบดำในเก่งยกที่4นะ โดนแค่ไหนถึงแม้ว่าจะได้นับก็จริงแต่ว่ามาแลกกันเสียไปเสียมาแต่ว่าดาบดำนี่ไม่เคยแพ้น็อกใครอย่างนี้เราก็ใจชื้นนะครับนะพอรู้ว่าดาบดำไม่เคยแพ้น็อกใครเราก็ใจชื้นว่าถึงแลกกันไปแลกกันมาเดี๋ยวก็อยู่ได้นะครับนะอันนี้ก็เหมือนกันครับทางด้านชนะเลิศไม่เคยแพ้น็อกใครแลกกันไปแลกกันมาก็เชื่อว่าน่าจะยืนครบ5ยก เราไม่จำเป็นต้องให้ ชนะเลิศนี่เป็นฝ่ายได้รับการชูมือในท้ายที่สุดเพียงแต่ว่าเราขอให้ยกที่3เนี่ยภายใน3ยกเนี่ยหมดยก3มีราคาให้ออกนำให้ออกตัวได้นี่แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับนะมวยคู่นี้ก็ชอบไปที่ทางด้านของชนะเลิศมีนะโยธินดูว่าน่าจะใช้ความเก๋ากระดูกมวยเบอร์มวยที่เหนือกว่าเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆด้วยนะครับ คู่ที่4ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเพชรมรกตวสังประภัยพบกับทางด้านของธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องมวยคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงเพชรมรกตก็150ปอนด์นะเป็นมวยรุ่นใหญ่นะส่วนทางด้านของธนัญชัยก็152ปอนด์นะครับสำหรับทางด้านของเพชรมรกตปีนี้ก็อายุ27ปีแล้วครับสูง180เซนติเมตรนะครับนะเป็นนักมวยจากอุบล ทางด้านเพชรมรกตก็เป็นมวยซ้ายนะครับนะรูปร่างนี่จะสูงยาวแต่ว่าสูงยาว180นี่ก็ยังเป็นรองคู่ชกเพราะว่าคู่ชกนี่สูง185นะครับ นะก็ทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องครับลุกรับได้เก็บการวุฒิของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีกว่าเลยนะ เป็นมวยที่ชกวงนอกเก่งมากครับสำหรับทางด้านของเพชรมรกตนะครับนะสมัยที่ยังกำลังพีคๆนี่เป็นนักมวยคนหนึ่งที่ เป็นขวัญใจผมก็ว่าได้นะครับนะเป็นนักมวยที่ผมจะตามลุ้นตามเชียร์ตลอด เนื่องจากว่าผมเป็นมวย ผมจะชอบมวยที่มีลักษณะการชกที่ใช้สมองนะเป็นมวยฝีมือที่ใช้สมองออกอาวุธสวยงามอะไรประมาณนี้นะครับอย่างพระจันทร์ฉายอะไรประมาณนี้นี่คือมวยที่ผมชอบนะครับนะถ้ามวยเหล่านี้ขึ้นชกนี่ ผมจะตามลุ้นตามเชียร์ตลอดเพราะว่ามวยที่มีมันสมองมวยดีกว่าคู่ชก ต่อให้เจออุปสรรคปัญหาแบบไหนเนี่ยเขาก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาไปได้นะครับนะอุปสรรคปัญหาก็คือหมายถึงว่ารูปเกมบนเวทีจะมาไม้ไหนนี่ สุดท้ายนี่เขาก็มักจะแก้ไขปัญหาได้นะครับ สำหรับทางด้านของเพชรมรกตนี่ก็เป็นขวัญใจผมนะตอนที่กำลังพีคๆชกอยู่ประจำนะครับในช่วงหลังนี้ก็ อายุมากขึ้นแล้วก็ร่างกายเติบใหญ่ขึ้นหาคู่ชกยากขึ้นนะครับ แข้งซ้ายนี่จัดจ้านหนักแรงแม่นยำนะครับแข้งขวาหน้าก็ถือว่าออกได้ดีหมัดต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาชกมวยจุกจิกคู่ชกนี่จะเข้าถึงตัวยากมากครับนะเพราะว่าเป็นมวยที่เจ้าเล่ห์เพทุบายบนเวทีนี่มีเยอะนะครับมีเยอะเหลือเกินนะครับนะก็หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนตามเข็มหมุนทวนเข็มถูกที่ถูกเวลานะครับนะถีบจุกจิก มีหมัดเย็บที่สวยงามนะครับเย็บแล้วก็หมุนออกเย็บแล้วก็หมุนออกนี่ดูว่าคู่ชกนี่ปวดหัวแน่นอน เดินมวยก็มีอาวุธนำนะแต่ว่าส่วนมากไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะครับนะเป็นมวยที่ ปักหลักนะปักหลักคอยตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้ เก่งเลยนะลูกแบบนี้นี่เก่งแต่ว่าถ้าเดินมวยก็มีอาวุธนำครับแต่ต่อยนำปล้ำรัดมาตี กดแขนไล่แขนแม่คู่ชกขึ้นคอนี่เก่งมากนะคู่ชกนี่ขึ้นคอยากครับเพราะว่าพอประกบในปั๊บแกกินแขนข้างหนึ่งอะนะแขนข้างหนึ่งของคู่ชกนี่กินไว้เลยเก็บไว้เลยหนึ่งข้างคู่ชกก็เหลือแขนข้างเดียวก็ทำอะไรไม่ได้ขึ้นคอไม่ได้นะครับนะก็ลูกตั้งแขนนะตั้งแขนยัดตั้งแขนแทงนี่ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็มี พวกหมัดพวกศอกคอยรบกวนอยู่ตลอดนะครับนะแล้วก็เหลี่ยมในก็หักล้มเตะทิ้งเก่งนะเป็นมวยที่หักพวงมาลัยเก่งปัดขาล่างคู่ชกนี่ล้มกลิ้งล้มหงายได้ตลอดแล้วก็มีหมัดมีศอกออกสองสู้แม่นด้วยนะครับวงในนี่แม่นตลอดนะ ก็ดูว่าอันตรายไปทุกส่วนนะครับสำหรับทางด้านของเพชรมรกตก็สมองมวยดีหัวจิตหัวใจนี่ก็ถือว่าเต็มร้อยนะครับ ส่วนทางด้านของคู่ชกธนัญชัยได้เปรียบน้ำหนัก2ปอนด์นะครับนะก็เป็นมวยขวารูปร่างสูงยาวใหญ่กว่า5เซนติเมตรนะครับสมมวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยัน5ยกแต่ว่ารับวุธของคู่ชกท้าดวลชวนแลกตลอดเกม อาวุธมวยหลักๆนี่แข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ก็ถือว่าออกได้ดี หมัดศอกนี่ก็ดูว่าออกใช้ได้นะครับนะแต่ว่าความไวนี่จะเป็นรองทางด้านของคู่ชกแน่นอนจังหวะนอกจะออกอาวุธช้ากว่าเหลี่ยมตัววงนอกก็ดูว่าจะเป็นรองทางด้านของคู่ชกครับเดินมวยดุดันขยันอาวุธไม่มีอาวุธนำ รับอาวุธของคู่ชกก่อนถึงตัวประกบในก็กดแขนไล่แขนแต่งตัวช้ากว่านะครับนะมีทั้งขึ้นคอมีทั้งลงเอว นะตามจังหวะมวยแต่ผมดูว่าถ้าเกิดว่าขึ้นคอช้าเมื่อไหร่นี่จังหวะ ไล่แขนของทางด้านเพชรมรกตนี่ดีกว่าน่าจะขึ้นคอลำบากครับน่าจะขึ้นคอลำบากจะทำให้ช้าขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าตัวเองเป็นมวยวงในนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าขึ้นคอได้นี่ลูกหมุนบิดกระชากลากตีนี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับนะหักเหลี่ยมหักล้มเททิ้งนี่ก็ถือว่าทำใช้ได้เลยหมัดศอกก็ถือว่าออกสวนสู้ตลอดแล้วก็แต่ว่าดูว่าสมองมวยนี่จะเป็นรองหัวจิตหัวใจก็ถือว่า 100% นะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรมรกตว.สังประภัยนี่ก็ชกหลายภาคนะชกหลายภาคแต่ว่ากลับมาภาคใหม่ภาคนี้ก็ชกมาแล้วก็ประมาณสัก30กว่าครั้งยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงนะครับแล้วก็เคยชนะน็อก คู่ชกนี่ก็ครั้งเดียวนะเพราะว่าตัวเองนี่เป็นมวยฝีมือนะครับส่วนข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านธนัญชัยนี่ก็ชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก40กว่าครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกนี่7ครั้งนะเป็นการชนะน็อก ยกที่4มากที่สุดนะครับนะเพราะว่าเป็นมวยที่เก่งในยกที่4นะแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านคู่ชก1ครั้งในยกที่3นะครับมวยคู่นี้ก็ไม่ต้องคิดมากเหมือนกันนะครับนะเพราะว่ามวยช่องทรูทั้ง4คู่นี่ผมให้เล่นไวทั้ง4คู่เลยนะครับนะให้เล่นไวทั้ง4คู่เลยนะครับก็ มวยขึ้นเวทีก็ชี้รองเล่นไปที่ทางด้านของเพชรมรกตว.สังประภัยนะครับนะก็ดูว่าน่าจะออกนำ 4-5-1 ก่อนภายใน3ยกนะครับนะน่าจะออกนำ 4-5-1 ภายใน3ยกแล้วก็มีราคาก็เราก็ออกตัวซื้อขายบางทุน สบายๆนะครับและผมก็ยังชี้ว่าทางด้านของ เพชรมรกตว.สังประภัยน่าจะเอาชนะไปได้ด้วยนะครับน่าจะได้รับการชูมือในยกท้ายๆในช่วงท้ายที่สุดด้วยนะครับนะเพราะว่า สมองมวยฝีมือมวยเหลี่ยมตัวอะไรนี่เหนือกว่าถ้าจะแพ้ก็พลิกแพ้หมดแรงนะครับ ก็ครบถ้วนทั้ง4คู่นะครับนะครบถ้วนทั้ง4คู่นะครับช่วงนี้นี่ก็จะลงให้นะ ช่วงนี้เป็นช่วงการทดลองทดสอบว่าผมการวิเคราะห์วิจารณ์มวยแบบผมเนี่ยจะมีคนติดตามมีคนฟังมีคนชอบแค่ไหนอย่างไรนะครับจะลงให้สัปดาห์ละ7คลิป7ช่องจนถึงเดือนมิถุนายนนะครับแล้วก็ผมจะประเมินว่า มีช่องไหนนะครับที่ยอดผู้ชมน้อยนะครับได้รับความสนใจน้อยก็จะตัดออกไปจัดออกไปอาจจะเหลือแค่ไม่กี่ช่องนะครับนะอาจจะเหลือแค่สักช่อง2ช่องนะครับนะหลังจากที่ประเมินแล้วว่าอาจจะเอาช่องที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับนะ อันดับ1 2 3 มา วิเคราะห์วิจารณ์ให้นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าช่องไหนที่ได้รับความนิยมน้อยก็จะตัดออกไปนะครับแต่ว่าผมพากย์มา7ช่องก็จะทดลองทดสอบก่อนทั้ง7ช่องจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยของผมนี่สามารถนำไปใช้ประโยชน์แล้วก็ท่านที่เข้ามาฟังแล้วก็ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะได้อัพลงให้นะครับนะผมอัพลงเมื่อไหร่นี่ก็ เซิร์ฟเวอร์ก็จะส่งไปเสิร์ฟถึงที่เลยนะครับกด1ไลค์นะเพื่อที่จะ ให้ผมได้ประเมินได้ว่าคลิปไหนมีคน สนใจมากที่สุดนะครับนะมี เมื่อถึงเวลาที่ผมประเมิน ให้เหลือคลิปที่มีคนสนใจมากที่สุดสัก3คลิปลงให้สัปดาห์ละ3คลิปนะครับ จะได้ผมก็จะได้ทราบว่า คลิปไหนนะครับนะช่องไหนที่ทุกท่านให้ความสนใจนะครับนะส่วนคลิปไหนที่น้อยน้อยไปผมต่อไปผมก็อาจจะไม่ลงนะครับนะอาจจะไม่ลงแค่สัปดาห์ละ3คลิปก็เพียงพอแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่การทดสอบก็เลยจะลงให้ทั้ง7คลิปเพราะว่าผมพากย์มวยสัปดาห์ละ7ช่องนะพากย์มวยสัปดาห์ละ7ช่องนะครับถ้ายังไม่มีตัวช่วยนะถ้ายังไม่มีตัวช่วยหน้าตู้ก็อย่าลืมนะครับมวยหูเดือนละ 1,000 รายเสียงเดือนละ400 บาทเมื่อวานนี่สมัครมวยหูนี่3คนแล้วนะครับนะ วันจันทร์นี่2คนนะครับนะวันจันทร์สมัคร2เครื่องเมื่อวานนี้สมัครมวยหู3เครื่องวันนี้ก็สมัครได้นะครับนะเพราะว่าผมวิเคราะห์มวยเสร็จหมดแล้วนะครับแล้วก็ จะค่อยๆทยอยบันทึกเสียงลงคลิปให้นะครับนะสามารถที่จะ แอดมาเป็นเพื่อนแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับนะว่าจะใช้ซิมระบบไหนอย่างไรนะครับมีบริการให้นะครับนะก็มีบริการให้กับทุกท่านอยู่นะครับนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ